จริงถ้าเกิดคืนนั้นไม่ได้เป็นเมียกูนะไม่ใช่กูแล้วล่ะอืม <laughs> พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ชื่อเต้ย
ชื่อเต้ยเย็ดเค ผมชื่อตับ
ตั้มกันไหมตั้มกันไหมตั้มกันไหม
เอ้ยตับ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 อะ
ไปแล้ว
ไปไหนอะพี่จะไปไหนหรอ
ไปอยู่ในใจอ่ะเออ
เฮ้ยเย็ดเคเอาเลย เฮ้ยพี่อันนี้พี่อยู่จังหวัดอะไรเดี๋ยวใต้ดิอยู่จังหวัดอะไรเอาค้าง
อยู่จังหวัดสงขลา
อยากเที่ยวน็อกเอาท์อะพี่
ฮะ
อยากเที่ยวน็อกเอาท์อะ
ก็ไปดิ
อ้าวเย็ดเค
แล้วไม่ ก็อยากเที่ยวก็ไปสิแล้วไม่
อย่าให้ อย่าให้กูได้ไปน็อกเอาท์นะเจง
ก็ไปดิ
พี่ผมขอถามหน่อยดิ
อ่า
เอาเฮียหน้าครับน็อกเอาท์นี่เขาว่าเด็ดปะเด็ดแจ่มทุกคนเลยปะ
ทุกคน
เฮ้ย
สงขลาทุกคนเลยเด็ด
บึมบัมซัมเบ้ปะ
เกิน ยิ่งกว่านั้นบอกเลย
เฮ้ยยิ่งกว่านั้นเลย
ฮะ
กูจะไม่พลาดเลยจริงถ้าเกิดหมดโควิดนี่กูจะไปน็อกเอาท์เป็นที่แรกเลยเชียว
เราเอากาแล็กซี่ไปเลยตรงนั้น
เออมันติดติดกันมันอยู่ติดกันเดินข้ามก็ได้เลย
เด็ดบอกเลย
กูอยากได้
เมาปุ๊บก็เดินลงทะเลไปเลยง่ายดี
เยดเคไม่ต้องไปแวะรีสอร์ทอ่ะ
ไม่ต้องตรงนั้นแหละ
เย็ดเคจัดในน้ำเลยเชียว แสดงว่าบ่อย
เคคุยกับคนอื่นต่อเหอะเบื่อ
อ้าว เอาเบื่อเบื่อผมแล้วเหรอเนี่ย
เธอปั่นว่ะ
เอ้าไม่ใช่ผมก็ไม่ได้ปั่นผมก็พูดสาระแล้วนะพี่อืม
เธอปั่นว่ะ
เอ้ยปั่นแล้วปั่นจักรยาน
ปั่นมากเลยอ่ะ
เอ้ย
คนตีว่ะ
กูนี่ยังชอบเลย กูอยากให้เจอแถวกำแพงนะจริง
แล้วทำไม
กูจะต่อยท้องลากขึ้นเตียงให้ไอ้สัตว์
ก็มา
อืม
เออเดี๋ยวจะกระทืบซ้ำมาดิ
จริง เออจริงถ้าเกิดคืนนั้นไม่ได้เป็นเมียกูนะไม่ใช่กูแล้วล่ะอืม
เอาจริงเหรอ
เออเอาจริงผมจับพี่ทำเมียแน่อย่าให้ผมเจอพี่กันแล้วกันเนี่ย
ทำร้ายกันได้ลงเลยหน้าแบบเนี้ย
เออผมจะจัดให้งามๆเลยแจ่มๆเลยอะหนักๆเลยระดับพี่เนี่ย
โอ้
กูจะจัด
โคตรกลัวเลยว่ะเหี้ย
กูจะจัดให้สัก5-6 ชั่วโมงขึ้นไปเลยกูเนี่ย
ตายเหรอ
อะไรนะ
จัดงานศพ
เฮ้ยจัดพี่อะซ้ำ
ออกทะเลแล้วเราอ่ะ
อะไรนะ
เมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้นะเว้ย
อ้าวเงี้ยโว้ยพอดีเด็กมันใฝ่ไงพี่
หลงประเด็น
เออเด็กเด็กเด็กมันหมกมุ่นนิดนึง ผมก็เด็กแค่นี้แหละพี่ผมเด็กแค่แบบอายุแหละแต่อย่างอื่นผมไม่เด็กอะ
จะได้แบบไม่มีความคิดไปแบบจะฉุดใครข้างทางก็ต่อยท้องอะไรแบบนี้
ผมไม่ได้ฉุดข้างทางผมต่อยแม่ตรงที่สาธารณะเลย อืมเอาตัวผมอัดวิดีโอไว้ได้จริง
ค้างแล้วอ่ะ
เออพี่โอ้โหแม่งไม่เป็นใจเลยเน็ตเนี่ย
เติมเน็ตมั่งนะที่บ้านอ่ะ
เอ้ยพี่ผมใช้ Wi-Fi นะเนี่ยผมใช้
ไม่ใช่เติมแต่
Wi-Fi นะเนี่ย
ไม่ใช่เติมแต่เว็บอะไรไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยพอดีดิพรพับแม่งบินไปแล้วแหละ <laughs> ไม่งั้นนะมึงเอ้ย
มันมีเว็บอื่นอยู่ไม่ใช่
โอ้ผมเพิ่งสมัคร VIP ไปด้วยแล้วแม่งก็บินเลยเอ้ยไม่ใช่ หยอกลาเล่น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 
รู้เลยว่าเรื่องจริง
ล้อเล่น
ไม่ควรเอามาพูดเล่นก็ได้บางทีอะ
เอาบอกว่าล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อยากโดนเหรอ
ง้างหมัดแล้วนะเอาจริงอืม จะล่อให้แบ็กกงแบ็กเก็ตหลุดออกหมดเลยอะ
ไปล่อคนอื่นเถอะงั้น
อะไรนะ
ไปล่อคนอื่นเถอะ
ไม่ผมจะจัดพี่ดิ
มึงหมกมุ่นแบบงอจริงพูดจริงๆเลยนะมึง
เออ เออกูเอาจริงนี่แหละพี่จริง
อ่ะไอ้อามึงก็จะต่อยกูอย่างนะมึงจะลากกูอย่างเดียวเลย
โอ้ก็ดูพี่ดิเอะพี่ก็จะกระทืบผมอย่างเดียวเลยอ่ะอืม
แล้วปากหน้ากระทืบน้อยที่ไหนล่ะ
อะไรนะ
ปากหน้ากระทืบน้อยที่ไหน
ก็ผมปากดีไงไม่แค่ปากดีอย่างอื่นผมก็ดี
3,000 ไลค์เนี่ยรอดไปได้ไงวะ
ธรรมดาก็คือแบบเจ๊เจ๊เขาสนับสนุนผมไงพี่
น่าจะโดนแบนตั้งแต่
ปากไม่ดีปากไม่ดีนะเนี่ยอืม อืม
ไม่น่าไปหลวมตัวอะไรให้มันเลยอ่ะ
ไม่น่าหลวมตัว <laughs> ดีนะแค่หลวมตัวอะไรไม่หลวมตัวมาเป็นเมียผมอะพี่
โอ้ยไม่มีหรอกชาตินี้อ่ะ
อือหือมึงรู้ได้ไงเดี๋ยวเฮ้ยเมาเมาหน้ามืดเถอะพี่อะคอยดู
หน้ามืดก็ไม่เคยเจอหน้า
เออถ้าอยู่ต่างจังหวัดเอ้ยทุยถ้าอยู่จังหวัดเดียวกันที่ไม่เหลือแล้วพี่ได้เป็นเมียผมแล้วพี่อ่ะอืม
ถ้าอยู่จังหวัดเดียวกันนี่ตามทืบแม่งนะบอก
โอ้โหผมก็ตามเหมือนกันแหละพี่อ่ะอ้าว
ฮะ
ผมนัดเจอเลยแหละ
ตัวเองอยู่จังหวัดอะไร
เอออยู่กำแพงครับผม
กำแพงเมือง
กำแพงเมืองจีนมั้งสูงสูงอ่ะตลกแล้ว โอ้โห
ตลกปะ
ตลกดีขำดิพี่สักนิดนึง
ตลกก็หัวเราะดิ
พี่เคยหัวทิ่มมา
ไม่
อะไรนะ
เหงาไหมอยู่ในใจเราไม่มีใครเลย
เช็ดโดเรากลัวจะไปแออัดข้างในนั้นนะดิ
เฮ้ย ใจเธอหรือเปล่าที่ไออ่านอะ
วุใจเธอได้แหละอันนี้เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อบีมค่ะ
ชื่ออะไรนะ
บีมบีม
บีม บีมมี่
บีมเฉยๆอย่ามี่เลย
หนอบีมเฉยๆเหรอเรียกบีมไม่ถนัดเรียกที่รักได้ปะล่ะเฮ้ย
ไอ้ ซ้ำกับใครหรือเปล่า
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำพอดีโสดตอนเนี้ยเอ้ย
ตอนนี้โสดพอไม่เล่นก็ไม่โสดใช่ไหมอะ
นี่ โสดโสดอยากไปเที่ยวภาคใต้เว้ยช่วงเนี้ย
อืม มาสิยะลาโควิดอันดับสองอะมา
<laughs> กลัวกลัวกลัวไปไม่ติดโควิดแต่ดิกลัวติดคนคุยตรงหน้า
อืม
โอ้ไอ้เหี้ยหันใหญ่เลยเช็ดเค
<laughs>
เอออย่าหันมากสิคือมันแบบหน้าจอดับดับติดติดมันอัปเดตใหม่เหรอวะเนี่ย อันนี้อยู่บ้านเหรอ
ใช่
อยู่บ้านกับใครเนี่ย
อยู่คนเดียว
เรียบร้อยทางสะดวกว่ะเฮ้ย เฮ้ย อยากละเล่นละเล่นละเล่นก็แบบทางสะดวกว่าจะชวนไปดูหนังไง
อืม
อืมสนใจจะดูหนังไหม
โรงหนังเปิดแล้วเหรอ
ก็เปิดแล้วเราจะพาไปดูหนังไปดูไหม
ไปดูแถวบ้านเธออะได้
เฮ้ย <laughs> ดูหนังเสร็จแล้วจะไปไหนต่อดีวะเนี่ย
ดูสิ
อืม <laughs> โอ้คิดแล้วนะ ก็ต้องไปหาอะไรกินดูหนังเสร็จมันก็ต้องหิว
ใช่นี่อายุ20จริงๆเหรอ
20ครับผมไม่เชื่อเหรอ ไอ้ที่นู่นมีอะไรน่าเที่ยวไหม
ฮะ
มีอะไรน่าเที่ยวไหมที่นู่นอ่ะ
ที่บ้านเราอ่ะ
เฮ้ย เออในบ้านนี่ ตรงไหนน่าเที่ยวสุดอ่ะ
มาดูเอง
นี่ กลัวกลัวกลัวจะไม่ได้แค่ดูอะดิ
อยู่กี่คนอ่ะ
อยู่คนเดียวครับผม
เล่นนานแล้วเหรอคะ
ไม่นานเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยเจอคนแรกเลยอะ
ไม่ต้องมาขี้โม้
เจอคนแรกจริงๆคนแรกและคนสุดท้ายอ่ะ
<sighs> ไม่ใช่
อยากอยากจะเป็นคนของเราวะล่ะ
ได้เหรอ
เฮ้ย จับทำเมียจริงๆเอ้ยไม่ใช่
ใจเย็น
อ้าวไม่ใช่เหรอ อันนี้คือ เรียนอยู่ปะ
เรียนอยู่ค่ะ
เรียนอะไรอะครับ
เรียน ทีเล็กค่ะ
เชดโดพอดีเลยอะเครื่องไฟฟ้าที่บ้านเสียอยู่เลย
อะไรนะ
เครื่องไฟฟ้าที่บ้านเสียอะ อืม
เธอก็เอามาให้เราซ่อมสิ
พวกคอมมาเสียช่วงเนี้ย
ซ่อมใจเธอเรายังซ่อมได้เลยนะ
เช็ดเคพูดเป็นเล่นไป ซ่อมกับทุกคนปะเนี่ย
ไม่เราเลือกคนอยู
อ๋อเนี่ยที่ห้องเราคือแบบคอมพังเต็มเลยอะเธอสนใจจะมาซ่อม
่ ซ่อมอย่างอื่นเราไม่ถนัดจริงๆเราถนัดซ่อมใจได้อย่างเดียว
เชดเดอ
อย่าตบมุกแบบนี้ดิมันไม่ถูก
แม่สงสัยซ่อมมาเยอะนะ
ไม่
ไม่เหลือ
แต่เราก็หาคนมาซ่อมใจเราเหมือนกันเราซ่อมแต่คนอื่นนะไม่มีใครมาซ่อม
เจดโดเราจะซ่อมทั้งหมดเลย
มีแต่ใจอะที่พัง
เชดโดอย่างนี้กูต้องไปประคับประคองซะแล้ว
อยู่คนเดียวจริงๆเหรอ
นิ่งอยู่คนเดียวครับผม สนใจไหม
สนใจอะไร
สนใจมาอยู่ด้วยกันมั้ยล่ะ
มีโปรอะไรบ้างอะ
ก็คือน่าจะใช้ชีวิตคู่ตลอดไปเลยอะ
โอ้ย เสี่ยวไปอีก
อืมจริงสนใจมาเป็นแม่บ้านแม่เรือนให้เราปะล่ะ
ไม่เอาไม่อยากเป็นแม่บ้านอยากเป็นศรีภรรยา
เชดโต อย่าให้กูหลงไปแถวโดนแล้วจะจับทำเมียให้เลยเชียว
เฮ้ยตกลงอยู่ที่ไหนนี่
อยู่กำแพงครับผม สนใจมาเที่ยวปะล่ะ
รอโควิด
เฮ้ย หืมเปิดบ้านรอเลยครับเฮ้ย
ตกลงเธอจะชวนเราไปเที่ยวที่บ้านเธอเหรอเนี่ย
เออเออก็ต้องมาเที่ยวที่บ้านก่อนไง
อ๋อ
อืม
โอเคโอเค
ไม่เที่ยวบ้านจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ
อ๋อแล้วของดีกำเมืองกำแพงเพชรนี่มีอะไรอ่ะ
ก็ต้องเป็นเราแล้วล่ะเดี๋ยวนั่งอยู่
แบบนี้ก็ได้เหรอคะ
ดีดีดีจัดเลยอะ
เรียนอะไรอ่ะ
ช่างยนต์
ช่างยนต์ คนเรียนเยอะนะช่างยนต์
ใช่ มีอะไรพังปะล่ะที่บ้านอ่ะ นอกจากใจอ่ะ มีลงมีรถ
เตียงพัง
มีลงมีรถพังเปล่า
อ๋อ ก็มันก็มีอยู่บ้าง
เออเราจะได้วางแผนถูกเราจะได้ไปวางแผนแบบไปค้างคืนถูกว่าต้องค้างคืนกี่วันกี่เดือนกี่ปี
ถ้าเฉพาะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่มาสักอาทิตย์ได้ไหมอ่ะ
โอ้ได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 ้ คือไปแล้วจะนอนนอนตรงไหนเนี่ย
ในใจเรา
เฮ้ยเชตโต้นอนในใจก็ไม่ได้กอดเธอดิ นี่คือรูปเธอเหรอเนี่ย